ทรายค่ะ ทรายเป็นอ่า consult นะคะของคลินิกไคโอคลินิกนะคะ วันนี้นะคะทรายจะมาฉีดฟิลเลอร์ปาก ทำไมเหรอคะทำไมทรายถึงได้ฉีดฟิลเลอร์ปาก เพราะว่าปากอะค่ะ เห็นปากทรายไหมคะ ปากทรายจะแตกตกร่อง เห็นไหมไม่เสมอกัน แต่ทรายก็อยากเวลาทาปากแล้วดูสวยดูละมุนค่ะ ก็เลยมาฉีดฟิลเลอร์ปาก แล้วก็เห็นลูกค้าหลายๆคนมาฉีดแล้วสวย วันนี้มาดูกันนะคะว่าทรายจะโป๊ะปังเปียงขนาดไหน
บ้างคะตอนนี้
พร้อมมากค่ะ ฟิลเลอร์ปากไม่เจ็บอย่างที่คิดบอกเลย
ยังไม่ได้ฉีดเลย
ซ้อมซ้อม ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ก่อน ต้องดมยาดมเลยเหรอคะ
วิธีการเลือกฟิลเลอร์ที่ดีเอ้ยฟิลเลอร์ฉีดปากเราก็ควรเลือกฟิลเลอร์ที่ดีนะคะ
เลือกยังไงคะ
ไม่ได้เตรียมมา
แล้วอยู่ดีๆพูดอะไรไปเรื่อยอ่ะ
โอเค เราจะมาเริ่มกันแล้วนะคะ ก็คือจริงๆเมื่อกี้เราแปะยาชาไปแล้วนะคะ แล้วก็ยาชาที่เนี่ยชามาก ชามากไหมคะ ชาจะหนักปาก
ชาจนหนักปากค่ะชาไปถึงฟันเลยค่ะ
เออยาชาเราดีค่ะ ยาชาเราดี เพราะฉะนั้นแต่ว่าสำหรับลูกค้าบางคนนะคะ ที่กลัวนะ จริงๆไม่มีใครกลัวเกินทรายแล้วแหละนะ <laughs> เราก็จะมีการฉีดยาชาให้ด้วยนะคะ แต่ตอนฉีดยาชาเนี่ยก็จะแอบเจ็บนิดนึงนะคะ ไปค่ะ นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มสู้นะคะ โอเคค่ะ อีกฝั่งนึงนะคะ
เจ็บไหมคะ อันนี้ยาชา
โอ้ย
จริงของน้องทรายอ่ะ ปากเขาสวยอยู่แล้ว มุมปากเขายกอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบปากเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพิ่มวอลลุ่มกันเนาะ แล้วก็ทำให้แบบปากดูมีเสน่ห์น่าจุ๊บมากขึ้นค่ะ อ่าฮะ inner ได้ จัดไปค่ะ เริ่มแล้วนะคะ คือเราจะทำการค่อยๆไล่ตามขอบปากนะคะ แล้วก็อันนี้คือของน้องชายขอบปากสวยแล้วนะ เราก็ตามขอบปากเดิมเลย แต่สำหรับคนที่แบบไม่มีขอบปากเลย เราก็อาจจะต้องสร้างขอบปากขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็สร้างให้สูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะ เวลาทาลิปสติกจะได้สวยๆนะคะ ถ้าเป็นคนกลัวเจ็บนิดนึงแนะนำฟิลเลอร์ที่แบบมียาชาอยู่ในตัวเนาะ มียาชาอยู่ในตัวก็จะเป็นพวกโวลิปนะคะ ที่แบบฉีดปากแล้วออกมาสวยเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ หรือว่าจริงๆตัวเกาหลีก็สามารถฉีดได้นะคะ แต่ว่าตัวเกาหลีก็จะเจ็บนิดนึง เพราะว่ามันไม่มียาชาอยู่ในนั้นนะคะ เป็นไงคะ
ก็ ไม่เจ็บอย่างที่คิด
ไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ จึ๊กแรกโอเคใช่ไหม
โอเคมาก
โอเคมากเลยนะคะ โอเค จึ๊กต่อไปได้ค่ะ จัดทรงปากกระจับนี่คือการจับทรงปากกระจับนะคะ
จัดส่งนวดส่ง
ฮึบ
อือฮึ
หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ยกมุมปากแล้ว
นี่ เดี๋ยวดูข้างล่าง
เชอรี่มา เชอรี่ลง
อันนี้เชอรี่หนึ่งข้างมาแล้วนะคะ ชอบไหมคะ รู้สึกกลมไหมไหมคะ หรืออยากได้เชอรี่ที่ดีกว่านี้ พ่อ
กระจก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 
สวย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสุด
ไม่อยากให้มีตรงพี่หมอไม่ได้ฉีดตรงกลางเลยนะ แต่ว่าตรงกลางจะมี หวังไหมคะ
มีคนปากเยอะ
ไม่ต้องพยายามหรอก คือทำปากธรรมดามันก็ตุ๋ยออกมาแล้ว ตอนเนี้ย เดี๋ยวจะยกมุมปากฝั่งนี้นะ พอยกปุ๊บเหมือนแบบปากมันจะดูแบบไอ้เนี่ยขึ้นอ่ะใช่ไหม อืมสวยขึ้น
ใกล้เสร็จแล้วอ๋อฝากคุณ
เออเออ
ฟิลเลอร์ปากของทรายนะคะ เป็นไงคะ ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลย ใครว่าเจ็บไม่เจ็บเลยนะคะ
ชอบไหมคะทรงเซิง
ชอบมากเลยค่ะ ดูสิคะ ค่ะหน้าจูบ
เอียงข้างหน่อยค่ะ
Cherry Lips มาเลยนะคะ ชัดๆนะคะ ขอบปากชัดขึ้นแล้วก็ยกมุมปากให้ด้วยทั้งสองข้างนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้อง
หลังจากที่อยากมีปากมานาน
รู้สึกว่า น่าจะแบบ ทาปากง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ ริมฝีปากดูเนียนขึ้น ดูสิคะ ดูมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวทรายจะมาอัปเดตให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ ว่าหลังจากฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะ ใครอยากมาฉีดปากนะคะ มาฉีดได้เลยนะคะ ไม่ต้องพักฟื้น ฉีดแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ